อุ้ยสวัสดีครับผมปุ้ยเจบีครับ นำพาพี่น้องเข้าสู่ช่องปุ้ยเจบีชาแนล ไปนี่ เรื่องอะไรติ สวัสดีค่ะ
ดีจ้าวันนี้น้องอันออนสิมากินมะม่วงเบานะคะ
สวัสดีค่ะไซเจบี้ค่ะ ค่ะมันนี่มี
อุ้ย
โอ้ความจริงซะเนาะ
ปลาแดกปลาแดก
เบิ่งพี่น้องน้ำจิ้มยั่วๆมีลูกโดดใหญ่ๆตอนปลาแดกใหญ่ๆเริ่มแบบ น้ำจิ้มปัวๆนะ
ยิ้วเปรี้ยว ปัวปัวปัวงั้นเรามาชิมกันเลย
ม่วง ชิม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 
ยั่วๆเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นั่น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ซิมซิมซิมกันเด้อ
ซิมซิม
ซิมกันเด้อ
ซิมซิม
กัดได้บ่ล่ะแกวะ
สม มาครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องปุ้ยเจบีชาแนลครับ
สมบ่สมให้เบิ่งหน้าลูกสาวด้วยค่ะ
มื้อนี้พากินมะม่วง
หนูไม่ชอบกินเปลือกส้ม
โอ้เปลือกมันอร่อย
โอ้มีหอมปลาแดก
แม่มีมือ
ว้าว
กินเปลือกมันละอร่อยลูกมันจะไม่เปรี้ยวถ้าไม่กินเปลือกมันจะเปรี้ยวมะม่วงแบบนี้
หอมบะม่วงหอมปลาแดก
เอาคือบ่โอ้แซ่บ
โอ้แล้วแซ่บแล้ว
ตอนไหนวะ
<laughs> มื้อนี้นั่งหน้าบ้านครับใต้ต้นตะขบ โอ้ยปลาแดก อย่าบอกไปเด้อพี่น้องปุ้ยเจบีกินปลาแดก
กี่บาท
แซ่บพี่น้อง มะม่วง
อา
ด้วยเอาคำใหญ่ๆน้ำจิ้ม
อูอาอีอา
แม่ใส่เฮ็ดน้ำจิ้มโพดโพ บักม่วงบักม่วง น้ำจิ้มสูตรเราเองสูตรแม่ทรายเจบี ปลาแดกคอยอ่อนตัวเต้นอยู่พี่น้อง
สุดยอด ตักเลยพี่น้องมันเป็นบวง ม่วงต้นปลาแดกอยู่ไสน้อยเนาะ
นี่ตัวใหญ่จริงพี่น้องมึง่
นี นี่พี่น้อง พอดีคำเลยแบบ ปัวๆเลยอ่ะ
หนูจะป้อนแม่มั่งนะ
วายบ่ต้องป้อนกันลูก เดี๋ยวพอหาตอนปลาแดกก็มันจะแพ้แม่ไส้เด้ นี่พี่น้อง
เอาตอนนี้ใหญ่ๆดิ
โว้ย ไอ้พ่อกินตอนใหญ่เลยบ่
ป้า เจ้าเอามือจุ่ม
มันแซ่บเด้นี่พี่น้อง
ขี้มือแม่
เอาหานิ้วลงเลยพี่น้อง
ตอนปลาแดก แซ่บ
เนี่ย เอาซ่อนสดเลยดีกว่าป่ะ
มาม่าหนูจะป้อนมาม่า
มาเดี๋ยวมากินเองมันจะหก
ไม่ป้อนกันนะ
โอ้โหปลาแดกสองตัว
ใหญ่ๆให้ใส่ช้อน
มันติดกันมันบ่ออก
สอนที่นาง
นี่อันจะเล่นลูกแมว
โอ้
ไม่เล่นไม่เล่น มานี่อีเสือเจียวให้พี่น้องมึง
มาฮะ
แต่ว่าอันดับแรกนี่ก่อน
เอาบ่ลูก
โอ้ย ไม่ยังลูก ก็บ่ป้อนกันนะลูกไม่ย่อยใส่นา
น้ำปลาแดกมันสิย่อย หมดพริกหน่อย
สมว่า กินน้อยๆที่ไหน มากินมา
มาๆพี่น้องเอ้ยหอนๆสิมากินบักม่วงว่าซั่น
ดีวะ
เฮ็ดหน้าพี่น้ำ
ซินซิน ซิน แซ่บ
มวยยินเนาะ
ฮะ
มวยยินเนาะ
นะบอกภาษาคนได้ไหมล่ะ
ซดน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ แซ่บ
แซ่บแล้วสด
แม่ขอดับเลย
เหงื่อแตกเลยพี่น้อง
ความเปรี้ยว ความเปรี้ยวมันอยู่ในลิ้นมันก็เปรี้ยว
เพื่อนเพื่อนนะลูก
ความเปรี้ยวอยู่ในลิ้น
จะกินน้ำหลายเด้อขี้ปวดๆเลยนะเนี่ย ค่ะพี่น้องแซ่บ ไปหาเห็ดกินเอา
ส่วนหนูก็จะกินหมดนี่แหละ ไม่
ม่วงม่วง อะไรลูก โอ้ย
โอ้ยบ่ได้เอามีดมาแล้ว
พ่อไปเอามีดมาก่อนไป
ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อพี่น้อง พิกัดบ้านปุ้ยเองบางบอนสี
งามเมืองไงเนาะ
สดๆเลยพี่น้อง
มาม่าหาเครื่องให้หนูด้วย
หมอพักกันนอนได้บ่รู้แล้ว
ขี้แตกกันหมด
พี่น้องเบิ่ง
เขาได้คนเดียวได้ เขาได้คนเดียวได้ห้องน้ำอ่ะ
เยิ้มนะพี่น้องเนาะบักพริกหน่อย
นี่ลูกโดด สำนีกับเผ็ดไปแห้ง ไปไหน
มันไม่เปรี้ยวแต่มันเผ็ดอะ เผ็ดมาก
อีหยังนี่พี่น้อง
กินไปหน่อยว้าย
ตอนปลาแดก ฉีกยั่วๆพี่น้องกันนะจากบาทหนึ่ง
เนื้อแตกแล้วพี่น้อง
มาพี่น้องมา
บอก
ฉีกตอนปลาแดกยั่วๆเลยจ้า
เคยบอกว่าไม่เปรี้ยวเปรี้ยวจะมัดเลย
เปรี้ยวลีเหรอ
เอาบะปอง
เปรี้ยว
บ่
แม่ ขอน้ำแม่ขอน้ำหน่อย
คนผู้ดีผู้ดีไปจะกินปลาแดก
เหรอ
เอาไว้ไหม
เอาไว้ข้างโน้นเลยเอาไว้ข้างโน้นเลย โอ้
ขออนุญาตเลียเด้อพี่น้อง ใส่ละตอนปลาแดกมาให้ ใส่นี้นะครับ
ไม่ได้
ให้พ่อสู้แม่
หอม
เลย
เอาพริกหน่อย
เอาชิ้นใหญ่ๆเลย
พริกงองพี่น้องพี่น้อง่
ไม่ใช บอกพริกมันคือลูกโดด
ลูกโดดลูกกระโดด3 2 1ไป
โอ้ยฟินฟินแห้งเขียวปลาแดก เขียวปลาแดกฟินหลายพี่น้อง
ไม่
ผมเชื่อได้ว่า มีคนน้ำลายแตก
หิวข้าว
อ้าวกับข้าวไปแล้วครับกับข้าว
หิวข้าว
ไปเลยไป
ไปสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับพี่น้องกันไป
สวัสดีค่ะแม่เอาน้ำไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ยกไปเลยลูก กำลังนัวกำลังแสบพี่น้อง
ลูกสาวก็สอบแล้วครับ น้องอันสอบแล้ว เดี๋ยวเรียนใหม่บ่ล่มคือบ่จ้อยเนาะปิดประตูด้วยนะลูกเดี๋ยวแอร์ออก
โอ้ยตอนปลาแดกนะ
เอา
โอ้ พริกเอียงมานำ เอียงนี่
ปลาแดก
ถุง
โอ้ เจ้าของอันนี้ปาดถุงที่เนาะ
บ่
เฮาเราบ่ได้มีดมานำเนาะ พาสิให้เลยพี่น้อง
อ้าย แห้งสดแห้งแต่แสบพี่น้องเอ้ย
เบลอปั๊บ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 
นัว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  ทั้งปลาแดก ทั้งกะปิ อยู่น้ำกันเบิด อยู่นี่เลยค่ะ จิ้ม
โอ้ย
ไงพี่น้องเบิ้ง
ว่าไปได้เฮาบ่ได้กินโดดเลยเนาะ
นี่ยังไม่ได้กินยังโดน
นี่แหละมะม่วง
อยากให้กินของเปรี้ยวอีกอะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับจะให้กินอะไรจะหามาทำให้กิน
เอาอีกดิ
ให้กินให้ดู
เพราะว่าเด็กน้อยมัน เผ็ดมันยางออกเด้
จับอีดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อปุ๋ยสิยอมแพ้แล้ว
บ่สิแล้วยอมล่ะ
สดมาเลยสดให้พี่น้องเบิ้ง
สดเลย
มากินน้ำเลยนะ น้ำมนต์วิเศษ น้ำมนต์ปลุกเสกจากเทวดา ศักดิ์สิทธิ์ เจบีเรคคอร์ด มีแห้ง
แซ่บๆพี่น้องอ่ะ
แห้งยาว อีกจะคำมึง
สิได้จากปีแล้วน้องแล้ว
จะคำนึงก่อนอ่างพี่อ่างน้องอีกจะคำก่อน มันปลาแดกนะครับเดี๋ยวฉีกอีกก่อนนะครับ ขออนุญาตวางมะม่วงก่อนนะ พ่ออีเมอีพ่ออีเมอีพ่ออีเม
อันนี้เห็นบ่แม่หาที่เฮาอันพากันหมก
มกเอง
หมกปลาแดก
ตัวใด
ที่ไม่ใส่หมกตอนนั้นไหม
บ่แม่
บ่แม่น
กินเลยกระเดากันเนาะไม่ต้องกินมะม่วงหรอก
เอาลุย3 2จวด ไปนอนหน้าบ้านเด้อหมดเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ ต่อด้วยมะม่วงเยอะๆเลยจ้า
ทำข้าวมากินนะคะ
เอาคลิปนี้ก็
อาจารย์หนูไปทำข้าวมากิน
สิจากพี่จากน้องไปก่อนนะครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมช่องปุ้ยเจบีชาแนล จากพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับนายอยู่ดีมีแห้ง เอามาสวัสดีพี่น้อง
นี่เอาข้าวมากินอีก
สวัสดีสวัสดีก่อน
เอาเขามากินพี่น้อง
เอาเขามากินที่บีสวัสดีครับบ๊ายบายเอาไม่ใช่
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปก่อนเด้อโอ้ เมนปลาแดก